สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะทุกๆคนสบายดีกันไหม วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพซ้ำคลิปซ้ำมันเกิดขึ้นได้อย่างไร จะโดนปิดสร้างรายได้ไหม จะผ่านสร้างรายได้ไหม มีโอกาสผ่านสร้างรายได้ไหมสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะที่เราสังเกตเห็นหลายๆคนณตอนนี้นะ ลงภาพซ้ำไม่ว่าจะเป็นดารา ไม่ว่าจะเป็นเกาะกระแสคนดัง เพื่อที่จะเรียกวิว เรียก sub เรียกคนดู เรียกรายได้ เรียกชั่วโมงนะ หรือว่าจะเป็นการไลฟ์สดซ้ำๆซากๆนะคะ เป็นซ้ำๆกัน ตัวนี้ มีโอกาสที่จะถูกปิดสร้างรายได้ไหม มีนะคะ มีเนาะ ถ้าเกิดว่านักแสดงผู้นั้นนะ เขาจดลิขสิทธิ์ เขาออกทีวีนะ คุณอาจจะถูกลบคลิป อาจจะถูกปิดสร้างรายได้ เพราะว่าคลิปซ้ำซากโน่นนี่นั่นนะคะทุกคนอาจจะเป็นไปได้ อาจจะโดนได้ เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าดาราคนไหนเขายังไม่ทันดัง เขายังไม่ได้จดลิขสิทธิ์เขายังไม่ได้ทันออกทีวี เขาจะยังไม่มีลิขสิทธิ์ของเขาตายตัว คุณสามารถนำมาลงได้ เมื่อไรที่เขาออกทีวี เมื่อไรที่เขาจดลิขสิทธิ์ เมื่อนั้นนะคะทุกคน คุณจะไม่สามารถเอาของเขาลงคลิปได้ คลิปที่คุณเอาลงมาก่อนหน้านี้ก็จะติดลิขสิทธิ์เคลมตามหลังนะคะทุกคน ตัวนี้ซึ่งเราจะพยายามบอกทุกคนว่า พยายามทำคลิปของตัวเองอะดีที่สุดนะ เสียดายตรงที่ว่าคุณได้100,000 200,000คนติดตามแล้ว คุณต้องมาวิ่งหาชั่วโมงใหม่ ต้องไล่ลบคลิปออกทั้งหมดนะ คือมันไม่ได้คุ้มค่า คุณอาจจะได้เงินนะ คุณอาจจะได้เงินจากตรงนั้น แต่หลังจากนั้น เขาก็มาตามเคลมคุณทีหลังเนี่ย คุณก็ต้องไล่ลบคลิปออก ชั่วโมงคุณก็ลดหายไป จนกระทั่งปิดสร้างรายได้ ตรงนี้เนาะ พอมาเจอไลฟ์สด ไลฟ์สดแบบซ้ำกัน ไลฟ์สดพร้อมกัน ไลฟ์สดซ้ำกันนะ อันนี้ก็เป็นคลิปซ้ำซากนะคะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่สร้างรายได้เนาะวันใดที่คุณส่งสร้างรายได้ คุณจะเจอคลิปซ้ำซาก คุณจะเจอคลิปซ้ำ คุณจะต้องไปลบไลฟ์ตัวนั้นออก เสียดายชั่วโมงไหม เสียดายนะทุกคน เสียดายมาก เสียดายชั่วโมง ตรงนี้แหละ อยากจะเตือนไว้ว่า อย่าไปทำคลิปซ้ำกับช่องอื่นนะ หรือไลฟ์ซ้ำกับช่องอื่น เพราะว่า YouTube ตรวจสอบแล้ว ถ้ามันไม่ผ่าน คุณก็ต้องลบออก แล้วคุณจะรู้ไหมล่ะ คุณทำมาตั้ง 4-5 เดือนแล้ว แล้วคลิปไลฟ์มันถมกันอะ คุณจะรู้ไหมล่ะว่าคลิปไหนมันซ้ำ YouTube ไม่ได้มานั่งแจงบอกคุณนะว่า คลิปนี้ซ้ำ ไลฟ์นี้ซ้ำ คุณจะรู้ไหม คุณไม่รู้หรอกนะ แล้วคุณก็คิดว่า เออ มันอาจจะซ้ำทั้งหมดไหม ไล่ลบคลิปลงทั้งหมดนะ ถ้าคุณรู้ตั้งแต่แรกนะ เราอยากจะบอกคุณว่า อย่าไลฟ์ซ้ำกับช่องอื่น ไลฟ์ซ้ำหมายถึงว่าไลฟ์แบบเดียวกันนะ หรือทำคลิปแบบเดียวกัน พอวันเวลามันผ่านไป ชั่วโมงคุณครบ คุณส่งยื่นสร้างรายได้ YouTube ตีกลับมาบอกว่าภาพซ้ำ คลิปซ้ำ ไลฟ์ซ้ำ ช็อตซ้ำ คุณจะรู้ไหมล่ะ ว่าคลิปไหน YouTube คือบอกว่าเหมารวมมาเลยนะ แบรนด์ ภาพซ้ำ คลิปซ้ำ ช็อตซ้ำ คุณจะรู้ไหม คุณไม่รู้ เพราะเวลามันผ่านมาตั้ง 3-4 เดือนแล้ว มันไปซ้ำคลิปไหน มันไปซ้ำไลฟ์ไหน เขาไม่ได้มานั่งแจงบอกคุณทีละไลฟ์ทีละคลิป เขาบอกคุณโดยเหมารวม บางคนตีไม่ออก ตีความหมายของ YouTube ไม่ออก ฉันไม่รู้ คือนั่งลบคลิป นั่งลบไลฟ์จนหมดเกลี้ยง แล้วมาเริ่มทำใหม่ เสียดายนะทุกคน เสียดายมากๆ นะ เราอยากจะเตือนไว้ ไลฟ์ซ้ำ คลิปซ้ำ วันใดวันหนึ่งคุณก็โดน เมื่อเจ้าของลิขสิทธิ์เขาผ่านมาเจอ ยังไงเขาก็เคลมคุณแน่นอน ต้องมานั่งหาชั่วโมงใหม่ ฉันอยากเป็นยูทูบเบอร์นี่ ฉันก็ต้องมาวิ่งหาชั่วโมงใหม่ เหนื่อยนะ กว่าจะได้เวลาครบ คนติดตามอะมีแล้ว แต่ต้องมาตามหาเวลา มันเหนื่อยนะทุกคน เหนื่อยมากๆ มันไม่ใช่ว่า มันจะได้ภายใน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ท้อน่ะ คือท้อน่ะ พูดง่ายๆ น่ะ ถ้าใครหวังด้วยวิธีลัด มันก็อาจจะไปแบบง่ายๆ นะคะทุกคนนะ แล้วก็อยากจะเตือนไว้นะ ไม่ควรที่จะไลฟ์สดหรือทำคลิปหน้าจอทีวี เพราะว่าเขาจดลิขสิทธิ์มาแล้ว เขาจ่ายค่าตัวกันมาแล้ว มันเป็นของทีวี ของช่องช่องนั้น ของแบรนด์แบรนด์นั้น คุณไม่สามารถที่จะทำได้ ของเขาแรงมากนะ คุณโหลดลงปุ๊บ เขาให้ใบแดงคุณเลย <coughs> นะ บางคนโดนทำโทษ โดนทำโทษส่วนมากแล้วจะ 90 วันนะ ที่สามารถไปดูคนอื่นได้ สามารถไปคอมเมนต์ได้ โหลดคลิปลงไม่มีใครเห็น อันนี้คือทำโทษ 90 วันนะ เพราะฉะนั้น ไม่แนะนำนะคะ หน้าจอทีวีเอากล้องเข้าไปส่อง เพื่ออยากได้วิวนู่นนี่นั่น ระวัง <laughs> แบรนด์ของช่องนั้นเขาเลียคุณนะคะ เลียจนแบบว่าบางคนคลิป YouTube ลบให้เลยนะคะ บางคน YouTube เตือนให้ไปลบเองนะ ไปพิจารณาแล้วก็ไปลบเอง บางคนนี่ถูกปิดสร้างรายได้ บางคนนี่ช่องปลิว ถ้าทีวีรายการไหนแรงๆ ช่องปลิวเลยนะทุกคน เราอยากบอกไว้ เราเคยทำไหม เคย เราเคยทำ ฟุตบอลอเมริกัน เราเอาไลฟ์ไปส่องเลย เราไลฟ์สดเลยนะ พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ ลบคลิปให้เราเลย แล้วก็ส่งอีเมลมาว่าเป็นลิขสิทธิ์ค่อนข้างที่จะแรง คือเราทำการลบออกให้คุณ โดยที่ว่าคุณไม่ต้องไปตรวจสอบพิจารณาแล้วลบเอง หลายคน แล้วก็มีคนที่รู้จักนางสาวไทย ออกรายการทีวีทั่วโลก ไลฟ์ค่ะ คนเข้ามาบุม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  กดติดตาม เสร็จปุ๊บ คลิปปลิว ไลฟ์ปลิวเนาะ พอมันโหลดออกมาจากไลฟ์มันก็จะกลายเป็นคลิปใช่ปะ คลิปไลฟ์นั้นปลิว โดนทำโทษ มีนะคะ ทำไมจะไม่มี แต่เขาไม่ได้มานั่งพูดมานั่งแชร์ แต่ก็ยังดีช่องของเขานะ่ะ มันยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ เขาลบคลิปออกให้เลย โดยที่แบบไม่ต้องรอให้เราไปตรวจสอบหรือพิจารณาใด ๆ ทั้งสิ้น เขาพิจารณาให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อย นะตัวเนี้ยเราอยากจะฝากเตือนพี่ๆน้องๆชาว YouTube ไว้ว่าทำคลิปในแนวตัวเอง ดีที่สุดนะทุกคน ดีที่สุด แล้วก็ YouTube เนี่ยอนุญาตให้เห็นชื่อที่อยู่ของเราหรือของคนอื่นไหม หรือที่เราแบบว่า challenge เปิดกล่อง หรือใครส่งกล่องมาให้อย่างเงี้ย หรือเราออเดอร์ของมาอย่างเงี้ย เขาอนุญาตที่จะให้เห็นที่อยู่ในคลิปไหม คือเขาไม่อนุญาตนะคะทุกคน ลองเข้าไปอ่านกฎนโยบายของ YouTube ดีๆ เขาไม่อนุญาตให้เห็นชื่อและที่อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายกับใคร เป็นอันตรายกับเรานี่แหละนะ มิจฉาชีพมันเยอะ เขาป้องกันมิจฉาชีพนะ ในการจับไพ่ยิปซีดูดวงนะ หรือดูดวงอะไรก็แล้วแต่ ไม่ควรที่จะบอกชื่อนามสกุลจริงของเรา วันเดือนปีเกิดของเรา เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามิจฉาชีพสแกมเมอร์เขาแฝงอยู่ในไลฟ์นั้น เขามาดูใต้คลิปแล้วเขาเจอนะ เขาอาจจะนำของเราไปใช้ได้เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะในการจับไพ่ยิปซีดูดวงสำหรับเราเนาะ เราต้องการรู้แค่ชื่อเล่น เราไม่ต้องการรู้วันเดือนปีเกิด เราไม่ต้องการรู้ชื่อนามสกุลจริงของคุณที่อยู่ของคุณ เบอร์โทรของคุณนู่นนี่นั่น เราไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ เราสามารถดูให้ได้ สามารถอ่านให้ได้นะคะ ตรงก็ตรง ไม่ตรงก็เดานะคะ ก็แค่นั้นนะคะ ที่เขาบอกว่าหมอดูคู่กับหมอเดานะคะ แล้วสำหรับเรานะ เราดูให้ เราไม่ได้เรียกค่าธรรมเนียมใดๆเนาะ เราดูให้ฟรีเพื่อเป็นบุญ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะคะให้กับคนที่เขาแบบข้องใจหนักใจคิดมาก เขาจะได้ไขข้อข้องใจตรงนั้นนะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันก็จริงนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นไม่จริง มันก็ไม่จริงนะคะ แต่ส่วนมากแล้วนะที่เราดูให้มันค่อนข้างที่จะไปทางจริงนะ ก็จะมีคนที่เขาดู มันเกิดขึ้นกับเขา เขาจะมารีวิวให้ เขาจะมาบอกให้นะคะตัวนี้เนาะนั่นแหละนะที่นโยบายของ YouTube เขาจะมีห้ามเราไว้นะ เพื่อปกป้องสิทธิ์ของเราเองนะ เพื่อไม่ให้แบบมิจฉาชีพเขาตามเรานะคะ อุ๊ย นั่งทำจะจบคลิปแล้วเพิ่งจะเห็น <laughs> โอเคนะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ได้ระวังตัวนะคะ ในเรื่องของคลิปซ้ำภาพซ้ำ คลิปซ้ำภาพซ้ำเนี่ยเราบอกเลยว่า ถ้าเมื่อไรคุณรู้ว่ามันเป็นคลิปซ้ำ มันเป็นภาพซ้ำกับของคนอื่นเขา ให้คุณไปทำการแก้ไขหรือลบมันทิ้งซะ เพราะว่ากว่าคุณจะเก็บชั่วโมงครบ กว่าคนติดตามคุณจะครบ วันเวลาก็ผ่านไป 4 หรือ 5 เดือนหรือ 6 เดือน มันถมมันก็ลืมหมดแล้วนะคะ เราพอเวลาเราส่งยื่นตรวจสอบ YouTube ตีกลับมา ถ้า YouTube ตีกลับมาว่าภาพซ้ำ ไลฟ์ซ้ำ YouTube ไม่แจงบอกคุณนะคะว่าคลิปไหนซ้ำ ไลฟ์ไหนซ้ำ คุณจะปวดหัวตรงนั้นอะ คุณจะไปคุยกับใคร เหมือนคุยไม่รู้เรื่อง เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณไปซ้ำกับใครตรงไหน คุณไปทำอะไรซ้ำกับใครตรงไหน ตรงนี้แหละค่ะ เขาก็แก้ปัญหาให้คุณไม่ได้ คุณใช้การแก้ปัญหาคือ ลบทิ้งมันทั้งหมด ฉันไม่รู้ว่าคลิปไหนฉันไลฟ์ซ้ำกับใคร บางทีคุณอาจจะไปตีว่า โอ๊ย ฉันร้องเพลงซ้ำกับใครหรือเปล่า โน่นนี่นั่น มันเป็นภาพซ้ำนะ มันเป็นก๊อปปี้กันมาเลยนะ คือตรงนี้แหละที่ YouTube เขาไม่ได้ใช้คนตรวจ YouTube เขาใช้ robot นะ ในการตรวจสอบ เพราะ robot ในการตรวจสอบคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาสแกนไวนะคะ เขาจะทำหน้าที่ของเขาเป๊ะๆๆๆๆนะ ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย